แบดมินตันโลกชนกันแบบไม่รู้จบ ศึกออสเตรเลียนโอเพ่น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอะไรให้ดูบ้าง และนี่คือจุดที่คนไม่ค่อยสนใจในรอบ แปด คนสุดท้าย หรือรอบก่อนรองชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยวของการแข่งขันแบดมินตัน เอช เอส บี ซี บี ดับเบิลยู World Tour Super ห้าร้อย รายการออสเตรเลียนโอเพ่นที่สเตรทสปอร์ตเซ็นเตอร์ ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน มีการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นระหว่าง เม รัชนก อินทนนท์มือ แปด ของโลกและ เม ศุภนิดา เกตุทองมือ สิบสี่ ของโลก ซึ่งเป็นการเจอหน้ากันค่ะ องค์นักแบดมินตันชาวไทยสองคนในระดับโลกทั้งคู่ต่างแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่และทำให้แฟนบอลต้องติดตามกันอย่างตื่นเต้นปรากฏว่าแมตช์นี้ต้องเล่นกันถึง สาม เกมสุดท้าย เม รัชนกก็สามารถเอาชนะ เม ศุภนิดาไปได้ด้วยสกอร์ สองถึงหนึ่ง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเอ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นการชนะที่น่าทึ่งและแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเธอในการเล่นในสถานการณ์ที่กดดัน ด้วยชัยชนะนี้ เม รัชนกจึงผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ และจะต้องเผชิญหน้ากับ อัน เซ ยอง มือหนึ่งของโลกชาวเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นการทดสอบที่ยากลำบากอีกหนึ่งครั้งสำหรับเธอแต่ก็เป็นโอ อากาศที่ดีในการพิสูจน์ศักยภาพของเธอในระดับโลกด้านประเภทคู่ผสม ไตเติ้ล รุธนภักดิ์ อูบทองและเจน เชอนิชาสุดใจประภารัตน์คู่มือ สิบสอง ของโลกก็ได้รับการทดสอบจาก โนแอล ภูวนัทหอบปลือกิจและ มูนา เบญญาภาเอี่ยมสะอาดคู่มือ เจ็ดสิบเจ็ด ของโลกแต่ด้วยการเล่นที่สม่ำเสมอและมั่นใจ ไตเติ้ล และเจน ก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างสวยงามด้วยสกอร์ สองถึงศูนย์ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสอง ยี่สิบเอ็ดถึงสิบห้า และเข้าสู่รอบต่อไปเพื่อพบกับผู้ชนะระหว่างคู่ผสมจากเดนมาร์ก หรืออินโดนีเซีย ซึ่งเป็นการทดสอบอีกหนึ่งครั้งสำหรับคู่นี้แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงศักยภาพของพวกเขาในระดับโลกจุดที่น่าสนใจคือการแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแข่งขันทางกีฬาแต่ยังเป็นการแสดงศักยภาพของนักกีฬาชาวไทยในระดับโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจและน่าตื่นเต้นคุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้ และคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการแข่งขันครั้งนี้ มาร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างกันเถอะ